ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ตั้งแต่ตระกูลเหยียนเป็นศัตรูกับนิกายนักพรตสูงสุดขุมกำลังต่างๆที่เคยมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันก็เริ่มตีตัวออกห่างนอกจากนี้ขุมกำลังเหล่านั้นยังเข้าร่วมกับอีกฝ่ายเพื่อเลี่ยงการถูกทำลาย ทำให้ตระกูลเหยียนในยามนี้ไม่มีแขกเหรื่อมาแวะเวียนการที่เฉินเซี่ยงกล้ามาทำการค้ากับตระกูลเหยียนนั้นทำให้พวกมันมองเฉินเซี่ยงเป็นแขกคนสำคัญที่ผู้นำตระกูลถึงกับต้องออกมาพูดคุยด้วยตัวเอง ข้าคือผู้นำตระกูลเหยียนนามเหยียนชีแม้สีหน้าของชายชราจะดูดุร้ายแต่ยังยิ้มให้เฉินเซี่ยงอย่างสุภาพ ผู้เยาว์เฉินเซี่ยงคารวะผู้นำตระกูลเหยียน เฉินเซี่ยงป้องมือคารวะอีกฝ่ายพลางยิ้มเล็กน้อยข้าขอกล่าวอย่างตรงไปตรงมาข้ามีเม็ดยาหกสวรรค์อยู่จำนวนหนึ่งท่านคงทราบเจตนาที่ข้ามา ชายชราพยักหน้าเจ้ามีเม็ดยาหกอยู่เท่าไหร่ เฉินเซี่ยงกล่าว55เม็ด ชายชราประหลาดใจเพราะนั่นไม่ใช่จำนวนน้อยๆแม้พวกข้าจะต้องการเม็ดยาหกสวรรค์แต่ไม่ได้ต้องการมากขนาดนั้นอีกอย่างราคาของมันยามนี้ยังสูงมาก เจ้าสมควรทราบดีจากคำกล่าวของชายชราดูเหมือนเม็ดยา55เม็ดจะมากเกินไป เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวท่านผู้นำข้าทราบสถานการณ์ปัจจุบันของท่านที่ข้ามาเจรจาการค้าไม่ใช่เพราะต้องการศิลานักพรต หากนำเม็ดยาทั้ง55เม็ดไปขายที่อื่นย่อมขายได้ถึง40ล้านจินต่อเม็ดแต่ข้าขายให้ท่านเพียง10ล้านจินต่อเม็ดเท่านั้นท่านคิดเห็นอย่างไร เดิมทีชายชราสงสัยในเจตนาของเฉินเซี่ยงแต่จากที่เขากล่าวชายชรารู้ว่าเขามีจุดประสงค์อื่น เจ้าต้องการให้ตระกูลของข้าช่วยเหลือ หรือต้องการสิ่งใด ชายชราไม่ถามอ้อมค้อม เราสองต่างมีศัตรูคนเดียวกันมีสหายคนเดียวกันข้ามีความสัมพันธ์อันดีกับนิกายขนนกเทพข้าเห็นความกล้าหาญของตระกูลท่าน จึงคิดว่าท่านสมควรพูดคุยหารือกับนิกายขนนกเทพเพื่อเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกันเฉินเซี่ยงกล่าว พวกข้าก็คิดแบบนั้นแต่ไม่รู้ว่านิกายขนนกเทพจะคิดยังไงหากนิกายขนนกเทพเข้าร่วมกับนิกายนักพรตสูงสุดไปแล้วพวกข้าย่อมเป็นอันตรายชายชราจ้องมองเฉินเซี่ยงอย่างระมัดระวังมันกังวลว่าเฉินเซี่ยงจะเป็นคนของนิกายนักพรตสูงสุด เฉินเซี่ยงนำกล่องเม็ดยาหกสวรรค์ออกมาพลางกล่าวก่อนหน้านี้ไม่นานท่านสมควรได้ยินเรื่องที่ประมุขนิกายนักพรตสวรรค์เดินทางไปเทือกเขาสัตว์นักพรต ชายชราตกตะลึงพลางกล่าวที่นั่นเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นสองเรื่องหนึ่งคือจักรพรรดิเหี่ยวต่อสู้กับคนปริศนาอีกเรื่องคือประมุขนิกายนักพรตสวรรค์และจักรพรรดิสัตว์อสูรอีกสองตนมุ่งไปจับหงเซี่ยและจี้หลิงเอ๋อแต่กลับล้มเหลวซ้ำร้าย ราชาค้างคาวปีศาจจนรบก็ถูกสังหาร เรื่องสำคัญเช่นนี้ตระกูลเหยียนได้ส่งคนไปสืบมาอย่างละเอียดกระทั่งสืบทราบว่าวันนั้นหงเซี่ยและจี้หลิงเอ๋อออกมาหาซื้อผลมะกอกสวรรค์และยามนี้เฉินเซี่ยงมาขายเม็ดยาหกสวรรค์ทำให้ชายชราคิดว่าเฉินเซี่ยงเกี่ยวโยงกับเรื่องนั้น หงเซี่ยและจี้หลิงเอ๋อเป็นสหายของข้าและยามนั้นเป็นข้าต่อสู้กับจักรพรรดิเหี่ยวแต่มันและนิกายนักพรตไม่ยอมเลิกราจึงกลายเป็นศัตรูของข้าเฉินเซี่ยงถอนหายใจ งั้นเจ้าก็เป็นคนที่จะใช้ดาบมังกันครามสังหารปีศาจตัดต้นไม้นักพรตในวันนั้นใช่ไหม ชายชรากล่าวถาม เฉินเซี่ยงยิ้มพลางพยักหน้าข้าเองท่านไม่จำเป็นต้องสงสัยในตัวข้าข้าแค่หวังให้เราได้ร่วมมือกันเพื่อจัดการกับนิกายนักพรตสูงสุดในวันข้างหน้าและหวังว่า ท่านจะไม่ยอมก้มหัวให้พวกมัน แล้วที่เจ้าบอกว่ามีความสัมพันธ์อันดีกับนิกายขนนกเทพล่ะ ชายชรากล่าวถาม ท่านน่าจะรู้ว่าฟงหยูเจียเป็นนักพรตเม็ดยาข้ากับนางสนิทสนมกันเฉินเซี่ยงกล่าว ดีงั้นข้าจะไปหารือกับนาง ชายชรายิ้มพลางกล่าวเมื่อครู่เจ้าบอกว่าจะขายเม็ดยาหกสวรรค์10 ล้านจิน เจ้ายังไม่กลับคำใช่ไหม เฉินเซี่ยงกล่าวแน่นอนท่านต้องการเท่าไหร่10 เม็ดก็พอ เฉินเซี่ยงยื่นส่งกล่องเม็ดยาหกสวรรค์ให้ชายชราเพื่อให้ชายชราได้เลือกเม็ดยาด้วยตัวเองนั่นแสดงให้เห็นว่าเขาไว้ใจชายชรามาก นี่ศิลานักพรต100 ล้านจิน ชายชราชื่นชอบเฉินเซี่ยงมากแต่เมื่อตรวจสอบเม็ดยากลับเผยสีหน้าประหลาดใจ ใครเป็นคนสกัดกลั่นเม็ดยา คุณภาพของมันสูงมากทุกเม็ดมีคุณภาพเท่ากันหมดเป็นการปรุงยาที่ไม่ธรรมดาจริงๆชายชรากล่าวชม ตระกูลเหยียนกล่าวได้ว่าเป็นตระกูลนักปรุงยาครึ่งหนึ่งผู้นำตระกูลอย่างเหยียนฉี่จึงมีความรู้เรื่องเม็ดยาและสามารถตรวจวัดคุณภาพเม็ดยาได้ เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวข้าสกัดกลั่นเอง ชายชราตกตะลึงข้านึกว่าฟงหยูเจียสกัดกลั่นเพราะคุณภาพของเม็ดยาพวกนี้เป็นระดับเดียวกับฝีมือของนักพรตเม็ดยา ตอนนี้ข้าสกัดกลั่นได้แค่เม็ดยาหกสวรรค์เท่านั้น ชายชราสูดหายใจลึกงั้นเจ้าก็ฝึกฝนฝีมือจนบรรลุระดับนี้ด้วยตนเอง ฝึกด้วยตนเองกระทั่งบรรลุฝีมือระดับนี้ทำให้ชายชราประหลาดใจมาก ข้าฝึกฝนโดยยึดถือหลักที่ว่าต้องสกัดกลั่นเม็ดยาให้ดีที่สุดเสมอเฉินเซี่ยงกล่าวยังเหลือเม็ดยาอีก45เม็ดท่านพอจะจัดหาสถานที่ให้ข้าได้ขายเม็ดยาพวกนี้ได้หรือเปล่า เจ้าสนใจขายเม็ดยาในเมืองแห่งเพลิงหรือเปล่า ชายชราเกิดความคิดเม็ดยาหกสวรรค์45เม็ดนับเป็นเม็ดยาจำนวนมากหากประกาศขายย่อมดึงดูดผู้คนเข้ามาได้ ดังนั้นหากให้เฉินเซี่ยงขายเม็ดยาในเมืองแห่งเพลิงเขาย่อมช่วยดึงผู้คนเข้ามาในเมืองได้ ได้สิ ตอนนี้นิกายนักพรตสูงสุดควบคุมตลาดเม็ดยาข้าจึงอยากเปิดกิจการขายเม็ดยาที่นี่แล้วดูว่าพวกมันจะทำยังไงเฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าว ในเมืองมีร้านว่างอยู่ไม่น้อยข้าจะยกให้เจ้าร้านหนึ่งผู้ดูแลตระกูลจะเป็นคนนำเจ้าไปส่วนข้าจะป่าวประกาศเรื่องเม็ดยาของเจ้าเจ้าจะขายเม็ดยาในราคาตลาดก็ได้ชายชรากล่าวหากเปิดขายเม็ดยาในเมืองแห่งเพลิงได้ตระกูลเหยียนก็จะค่าเข้าเมืองจากคนที่มาได้ไม่น้อยเช่นกัน อีก1 เดือนข้างหน้าข้าจะเปิดร้านตอนนี้ข้ายังมีเม็ดยาไม่มากพอเฉินเซี่ยงคาดไม่ถึงว่าชายชราจะพูดคุยง่ายขนาดนี้เดิมทีเขาตั้งใจจะขายแค่เม็ดยาหกสวรรค์แต่จากคำกล่าวของชายชราแล้วดูเหมือนชายชราอยากให้เขาขายเม็ดยาแข่งกับนิกายนักพรตสูงสุด ดีงั้นเจ้าไปเตรียมตัวเถอะ แล้วค่อยกลับมาหาข้าอีกทีชายชรากล่าว เฉินเซี่ยงเร่งออกจากเมืองแห่งเพลิงและมุ่งไปยังนิกายขนนกเทพทันที ยามนี้ฟงหยูเจียรู้สึกเบื่อหน่ายเป็นอย่างมากเพราะนิกายนักพรตสูงสุดทำให้นิกายของนางกดดัน นางรู้เรื่องที่เฉินเซี่ยงต่อสู้กับจักรพรรดิเหยี่ยวและการที่เขามาพบนางในครั้งนี้ก็เป็นไปตามที่นางหวังเพราะนางก็อยากพบเขาเหมือนกัน ป้าฟงท่านจะสุภาพกับข้าเกินไปแล้ว เฉินเซี่ยงถูกนำไปยังห้องรับรองหรูหรางดงามบนโต๊ะมีผลไม้รสชาติดีเป็นจำนวนมาก เขาเองกินอย่างไม่เกรงใจและแอบให้สตรีทั้งสามนางในแหวนด้วย ฟงหยูเจียนั่งอยู่ในห้องแห่งนั้นยามนี้นางเข้าดูแลนิกายขนนกเทพอย่างเต็มรูปแบบเครื่องแต่งงานที่นางสวมใส่ก็หรูหราและสูงศักดิ์เป็นอย่างมาก เจ้ามาหาข้ามีเรื่องอะไร ข้าบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่ายู่ยู่กับเหมยเหยายังออกมาไม่ได้ เฉินเซี่ยงอยากพบเป่ยยู่ยู่และซูเหมยเหยามาก แต่เมื่อได้ยินฟงหยูเจียกล่าวเขาจึงผิดหวัง ป้าฟงข้าเพิ่งไปตระกูลเหยียนมาเฉินเซี่ยงกล่าว ตระกูลเหยียน เจ้าไปทำอะไรที่นั่น หลายวันมานี้ นางสนใจเรื่องตระกูลเหยียนมาก เพราะตระกูลเหยียนกำลังประสบสถานการณ์เดียวกันกับนิกายขนนกเทพของนางแต่สถานการณ์ที่นั่นนับว่าดีกว่ามาก ข้าไปขายเม็ดยาหกสวรรค์ที่นั่นและได้พูดคุยกับผู้นำตระกูลเพื่อขอให้เป็นพันมิตรรับมือกับนิกายนักพรตสูงสุดท่านอยากร่วมด้วยหรือเปล่า เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เจ้าตกลงกับพวกนั้นแล้วเหรอ นางตื่นเต้นนางย่อมอยากเข้าร่วมอยู่แล้ว ดังนั้นยามนี้นางจึงรู้ว่าทำไมเฉินเซี่ยงจึงมาหานางนั่นหมายความว่าเขาเป็นห่วงสถานการณ์ของนิกายขนนกเทพ เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวข้าตกลงกับพวกนั้นแล้วอีกไม่นานผู้นำตระกูลเหยียนจะมาพบท่านเพื่อหารือเรื่องพันธมิตรแต่เรื่องนี้ท่านต้องเก็บไว้เป็นความลับอย่าให้นิกายนักพรตสูงสุดรู้เด็ดขาด ข้ารู้ ตอนนี้ข้ารำคาญพวกมันจริงๆหากได้เป็นพันธมิตรกับตระกูลเหยียนข้าก็เบาใจไม่น้อยอย่างน้อยหากพวกมันจู่โจมข้าก็ไม่ต้องรับมือกับพวกมันเพียงลำพังนางยิ้มอย่างยินดีพลางกล่าวเรื่องที่เกิดในเทือกเขาสัตว์นักพรตเป็นฝีมือเจ้า ฮ่าฮ่าใครบอกให้มันอวดดีกับข้าเล่า นางรู้เรื่องที่ดาบมังกันครามสังหารปีศาจปรากฏขึ้นในเทือกเขาสัตว์นักพรตจึงรู้ว่าเป็นฝีมือของเฉินเซี่ยงอีกอย่างหลิงเอ๋อและหงเซี่ยก็อยู่ที่นั่น นางจึงมั่นใจว่าเป็นเฉินเซี่ยง ป้าฟงท่านมีเม็ดยาที่ไม่ได้ใช้เหลือเท่าไหร่ ข้าอยากได้เม็ดยาเซียนระดับ 2-4 อย่างละ 1,000 เม็ดไปเปิดร้านขายเม็ดยาที่เมืองแห่งเพลิงและขายเม็ดยาในราคาที่ถูกกว่านิกายนักพรตสูงสุดเฉินเซี่ยงกล่าวการที่มีฟงอยู่เจียอยู่ที่นี่เขาย่อมไม่จำเป็นต้องสกัดกลั่นเองทั้งยังมีเม็ดยาให้เปิดร้านได้อย่างรวดเร็ว ข้ามีเม็ดยาไม่มากแต่มีสมุนไพรอยู่มากถึงตอนนี้ราคาสมุนไพรจะสูงแต่ด้วยเส้นสายของข้าขุมกำลังต่างๆยังแอบขายสมุนไพรให้ข้าอย่างลับๆนางกล่าวเจ้าสกัดกลั่นเม็ดยาได้เร็วทั้งยังได้เม็ดยาจำนวนมากต่อเตา ดังนั้นข้าจะมอบสมุนไพรให้เจ้าแทน ว่าแต่ ตอนนี้เจ้าสกัดกลั่นเม็ดยาหกสวรรค์ได้แล้วเหรอ เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวเมื่อครู่ข้าก็บอกไปแล้ว อยากลองแข่งกันหน่อยไหมล่ะ ก่อนหน้านี้นางเคยพ่ายให้เฉินเซี่ยงความพ่ายแพ้ในครั้งนั้นยังเป็นเงาในใจของนางหากเป็นผู้อื่นนางมั่นใจว่าเอาชนะได้แต่กับเฉินเซี่ยงนางไม่มั่นใจแม้แต่น้อย ไม่เอาหรอกข้าไม่อยากแพ้เจ้าอีกนางแค่นเสียงพลางกล่าว ป้าฟงท่านเป็นนักพรตเม็ดยาเชียวนะมั่นใจหน่อยสิ เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าว นางกลอกตาพลางกล่าวถ้าเจ้าแพ้ข้าไม่ถือเป็นเรื่องแปลกแต่ถ้าข้ายังแพ้เจ้าอีกข้าคงไม่เหลืออะไรแล้ว ป้าฟงเมื่อยามที่นิกายนักพรตสูงสุดมาหาท่านพวกมันเสนออะไรให้ท่านบ้าง เฉินเซี่ยงกล่าวถาม พวกมันเสนอสมุนไพรศักดิ์ให้ข้า5 ชนิดแต่ข้ามีสมุนไพรเหล่านั้นแล้วอีกอย่างเจ้าเองก็มีความสามารถหลังจากนี้ข้าคงไม่ขาดสมุนไพรศักดิ์ นางกล่าวพวกมันไม่ได้คิดจะควบคุมนิกายขนนกเทพของข้าแค่อยากให้ข้าเข้าร่วมกับพวกมัน แต่นิกายของข้าเป็นกลางพวกมันจึงแค่อยากทำให้คนนอกคิดว่าข้าเข้าร่วมกับพวกมัน เพื่อทำให้พวกมันดูน่าเกรงขามมากขึ้น งั้นพวกมันก็ไม่อยากให้ท่านขายวิญญาณให้กับจักรพรรดิปีศาจนรกใช่ไหม ไม่ใช่ทูตปีศาจนรกมาหารือกับข้าแต่ข้าไม่ยอมพบมัน จักรพรรดิปีศาจนรกมาที่นี่ด้วยตัวเองไม่ได้แม้ทูตปีศาจนรกจะแข็งแกร่งแต่ข้าก็ไม่จำเป็นต้องกลัวบางทีสักวันข้าอาจโชคดีบรรลุขอบเขตแห่งเทพก็ได้ นางหัวเราะขบขันมีอันธพาลน้อยอย่างเจ้าคอยช่วยบางทีข้าอาจบรรลุขอบเขตเทพได้ง่ายขึ้นมาก เทพที่นางหมายถึงเป็นเป้าหมายที่ผู้เชี่ยวชาญมากมายฝันถึงแต่หากขายวิญญาณให้กับจักรพรรดิปีศาจนรกแล้วก็ไม่มีทางได้บรรลุขอบเขตเทพนอกจากนี้แม้ขอบเขตเทพยากจะบรรลุแต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญหลายคนที่ทำได้ เฉินเซี่ยงขบคิดพลางกล่าวถ้าข้าต้องบรรลุขอบเขตเทพคนเดียวคงเหงาแย่ ได้ยินว่าเจ้ามีสตรีหลายคนเจ้าก็อย่าปล่อยพวกนางไว้ก็แล้วกัน นางยิ้มพลางกล่าว ข้าก็อยากพาพวกนางไปด้วยแต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นจะเป็นยังไง เฉินเซี่ยงสัมผัสแหวนถ้าเกิดได้ไปดินแดนแห่งเทพสภาพแวดล้อมที่นั่นน่าจะช่วยให้ยกระดับเร็วมาก นางกล่าวก่อนจะไปดินแดนแห่งเทพเจ้าต้องผ่านการทดสอบก่อนข้าได้ยินมาว่าเมื่อยามนั้นผู้เข้าทดสอบต้องละทิ้งอาวุธเทพทั้งหมดและนำคนเข้าไปในแหวนมิติไม่ได้ นั่นเป็นเรื่องอนาคตไว้ค่อยว่ากันอีกทีอีกอย่างเรายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับที่นั่นเลยเฉินเซี่ยงกล่าว เขาตามนางเข้าไปในห้องลับเพื่อรับสมุนไพรยามนี้สถานการณ์ของเป่ยยู่ยู่และซูเหมยเหยาซับซ้อนที่พวกนางกินเม็ดยานักพรตเข้าไปก็เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บส่วนเรื่องยกระดับพลังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่พวกนางจะแล้วเสร็จ ดังนั้นเขาทำได้เพียงเฝ้ารอพวกนาง เฉินเซี่ยงอยู่ในห้องลับของฟงหยูเจียนานถึง10วันยามนี้หงเซี่ยและจี้หลิงเอ๋อลอกเลียนจิตวิญญาณเพลิงของเขาสมบูรณ์เต็มที่แล้วจิตวิญญาณเพลิงของพวกนางเสถียรทำให้พวกนางมีเพลิงที่ทรงพลังในครอบครอง หลังจากนี้เขาคงให้พวกนางช่วยเหลือได้จึงคิดพาพวกนางมาหาฟงหยูเจีย เฉินเซี่ยงออกมาจากห้องลับพร้อมกับหลิงเอ๋อและหงเซี่ยฟงหยูเจียจึงรู้ทันทีว่าสตรีทั้งสองนางอยู่ในแหวนของเขาซึ่งนั่นทำให้นางแอบด่าทอในความเจ้าชู้ ครั้งก่อนที่ข้าพบพวกเจ้าไม่มีเพลิงที่ทรงพลังขนาดนี้ นางเป็นนักพรตเม็ดยาจึงเชี่ยวชาญเรื่องเพลิงมาก ยามนี้แม้หงเซี่ยและจี้หลิงเอ๋อจะมีเพลิงที่ทรงพลังแต่พวกนางยังควบคุมมันได้ไม่ดีนักกระทั่งอำพรางกลิ่นอายของเพลิงไม่ได้ฟงหยูเจียจึงสัมผัสได้ง่ายๆเฉินเซี่ยงให้พวกนางบอกเล่ารายละเอียดให้ฟัง เมื่อได้ทราบฟงหยูเจียก็อุทานด้วยความตกใจนางรู้ว่าจิตวิญญาณเพลิงภูติศักดิ์สิทธิ์นั้นลึกลับ แต่คาดไม่ถึงว่าจะเกินกว่าที่นางจินตนาการไว้มาก ป้าฟงช่วงนี้ท่านว่างช่วยสอนการปรุงยาให้พวกนางทีพวกนางฉลาดไม่นานคงทำได้เฉินเซี่ยงกล่าว ถ้าจะให้ข้าสอนพวกนางพวกนางต้องกราบข้าเป็นอาจารย์ก่อนเพราะทักษะปรุงยาของข้าไม่ใช่จะสอนให้ใครได้ง่ายๆนางขดปากพลางกล่าว ก่อนหน้านี้นางก็รับซูเหมยเหยาและเป่ยยู่ยู่เป็นบุตรบุญธรรมแล้วตอนนี้ยังรับหลิงเอ๋อและหงเซี่ยเป็นศิษย์อีก แต่ข้าอยากให้พวกนางเป็นบุตรของข้ามากกว่า นางยิ้มพลางกล่าว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ